SE Corner มุมซอฟต์ๆของวิศวกรรมซอฟต์แวร์ สวัสดีครับ SE Corner episode 65 กับผมชัยยงรักกิจเวสกุลครับ episode นี้ขอนำท่านผู้อ่านกลับมาอ่านบทความจาก IEEE Software นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Requirements Engineering ครับ โดยเนื้อหาที่จะคุยกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องความเปลี่ยนแปลงของ Requirement Engineering ในรอบ 10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ งานนี้เนี่ยเป็นงานศึกษาวิจัยนะฮะจากทีมที่ Pennsylvania State University นะครับ คุณ Mohamad Kassab แล้วก็คุณ Phillip Laplante นะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นผลลัพธ์จากการทำ survey นะครับ ซึ่งเป็นการทำ survey ที่มีการทำมาแล้วหลายรอบนะรอบแรกเนี่ยทำตั้งแต่ปี 2003 จากนั้นก็มีการทำอีกทีปี 2008 แล้วก็มีการทำรอบปี 2013 นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือปี 2020 กับ 2021 นี่เอง เขาทำอะไรนะครับ เขาเป็น survey ที่ถามถึงวิธีการในการทำ requirement engineering ก็คือวิธีการในการเก็บ requirement วิธีการในการวิเคราะห์ requirement อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการทำซอฟต์แวร์เนี่ยจริงๆทุกอย่างก็เริ่มต้นจาก requirement ใช่ไหมครับ หรือว่าความต้องการของ user นั่นเอง ถ้าเราเก็บความต้องการของ user ได้อย่างถูกต้อง มีความเข้าใจความต้องการของ user อย่างชัดเจน เราก็จะสามารถทำซอฟต์แวร์ที่ออกมาตรงตามความต้องการของลูกค้าได้จริงๆ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่าบางทีเนี่ยทีมก็สามารถทำงานได้โดยที่แทบจะไม่ต้องเก็บ requirement อะไรมากนักนะถ้าเป็นทีมขนาดเล็กนะครับ รวมถึงวิธีการในการทำซอฟต์แวร์แบบใหม่ เช่นพวก Agile Practice อย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เห็นว่าบางทีแล้ว requirement อาจจะเป็นอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันก็น่าสนใจว่าความสำคัญของการทำ requirement engineering เนี่ยมันยังมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับ เขาทำการ survey ทั้ง 4 รอบเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการ survey ไปที่ practitioners หรือว่า survey ไปที่คนที่ทำงานจริงๆ โดยผลลัพธ์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผลลัพธ์จากปี 2020 กับ 2021 นะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีการเปรียบเทียบกลับไปยังผลลัพธ์เก่าๆ ในปีก่อนหน้าเพื่อจะดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูเรื่องแรกกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเป็นข้อมูลพื้นฐานก่อนว่า คนที่มาตอบ survey เนี่ยนะครับเขามีลักษณะอย่างไรนะก็จะมีทีมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทีมที่มีตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่เลยมากกว่า 1,000 คนก็มี แล้ววิธีการที่ใช้ในการ develop software เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นในปี 2020 เนี่ย ทุกอย่างก็จะแทบจะ dominate โดยการเป็น Agile เลยนะฮะ 51% เนี่ยจะเป็น Agile methodology ไม่ว่าจะเป็น Scrum Extreme Programming นะครับ Feature Driven Development ตัว Scrum เนี่ยจะเยอะสุดเลยคือประมาณ 45-46% เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับในปี 2013 ครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือตอนที่ทำ survey เก่าในปี 2013 เนี่ย วิธีการ develop software ที่ตอนนั้นเป็นวิธีการหลักก็คือ waterfall นะฮะตอนนั้น waterfall เนี่ยจะเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ก็จะเห็นว่าในระยะเวลาประมาณ 10 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย Agile ได้ขึ้นมาครองบัลลังก์เป็นที่ 1 แทน waterfall แล้วนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะฮะ โดยเฉพาะในสายที่เป็น finance หรือว่า banking หรือพวก insurance เนี่ย รวมถึงด้านความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ด้าน aerospace ด้วยเนี่ย ก็เป็น Agile นะครับที่ได้รับความนิยมสูงมากกว่าการทำงานแบบ waterfall ด้วย ซึ่งสายพวกนี้เนี่ย เมื่อก่อนจะเป็นสายที่มีความค่อนข้าง จะต้องมีความ strict นะครับ มีความตรงไปตรงมาของ requirement เนี่ยสูงกว่าด้านอื่นๆนะก็ยังเปลี่ยนมาเป็น Agile ได้เลยนะฮะ โอเค คราวนี้ถ้าเราลองมาดูในตัววิธีการในการทำ requirement engineering แล้วนะครับ อย่างแรกเนี่ยในเรื่องการเก็บ requirement นะหรือที่เรียกว่า requirement elicitation เนี่ยเป็นยังไงบ้าง requirement elicitation ที่เจอมากที่สุดในปี 2020 นะครับในการ survey ล่าสุดเนี่ยพบว่าการทำ brainstorming ครับเป็นวิธีในการเก็บ requirement ที่ดีที่สุดนะคือมีการ brainstorm ระหว่างทีมกับลูกค้านั่งคุยกัน แล้วก็อีกอย่างที่พบก็คือน่าสนใจนะคือว่าการใช้ use case เพิ่มมากขึ้นนะครับเพิ่มมากขึ้นจากปี survey 2013 เพราะนั้นก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยuse case มันก็ไปได้ดีนะครับกับการทำงานแบบ Agile ด้วยซ้ำแล้วก็ user story เนี่ยก็เจอวิธีการที่มันถูกเอาไปใช้ในทางตรงกันข้ามด้วยนะ user story เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ถูกคิดค้นมาช่วง Agile Development ใช่ไหมฮะแต่ว่าก็มีการเอาไปใช้ใน Waterfall ด้วยนะครับพบว่าประมาณ 28% ของ Waterfall Project เนี่ยก็มีการใช้ user story ด้วย เราก็จะเห็นมีการนำมาใช้เนี่ยสลับกันทั้งสองด้านนะครับไม่ว่าจะเป็น Agile ที่เอา use case มาใช้ แล้วก็การที่ Waterfall ก็เอา user story ไปใช้ด้วย ต่อมาเป็นเรื่อง requirements representation หรือว่าการแสดง requirement หรือว่าการบันทึก requirement เนี่ยเขาใช้วิธีเป็นอะไรนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย 69%เลยก็ยังบันทึกออกมาเป็นภาษาพูดปกติ natural language ภาษาอังกฤษภาษาแล้วแต่ว่าเป็นภาษาอะไรนะครับ แล้วการใช้ภาษาที่เริ่มเป็น formal notation นะเขาเรียกว่า semi formal notation ก่อน ตัว semi formal หรือว่ากึ่ง formal เนี่ยนะฮะจะมีอยู่ประมาณ 34%นะก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากจากในรอบก่อนหน้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว formal เลยเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยเลยนะฮะตัว formal specification นี่ใช้อยู่ประมาณ 12%นะแต่ว่าถ้าเป็นในปี 2013 นี่ใช้อยู่แค่เปอร์เซ็นต์เดียวเอง ผมถึงก็ต้องไปค้นเลยนะครับว่าไอ้ semi formal หรือว่า formal notation เนี่ยเป็นอะไรนะมันก็จะเป็นวิธีการในการ เขียน requirement ที่มันมี syntax ชัดเจนนะมันจะไม่ใช่เหมือนภาษาเขียนที่เขียนอะไรก็เขียนไปนะเพราะฉะนั้นคือมันจะมี notation เป็น symbol เป็นอะไรอย่างเงี้ยที่อธิบาย requirement ได้ อย่างตรงไปตรงมาที่สุดนะมากกว่าภาษาอังกฤษ ก็มักจะใช้กันในพวกระบบที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยสูงๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องการตรวจสอบ requirement หรือว่า requirement inspection เขาบอกว่าประมาณ 57% นะครับใน Agile Project เนี่ยก็จะใช้ การทำ inspection ตัว requirement แน่ๆนะ Waterfall ก็เหมือนกันประมาณ 60% ก็ใช้ ซึ่งวิธีการที่ใช้มากสุดก็จะเป็นการทำ team review ครับก็คือมานั่งดูกันเป็นทีมนั่นเองนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องการประเมิน requirement หรือว่า requirement estimation นะครับ requirement estimation เนี่ย ใน survey ปี 2020 ล่าสุดเนี่ย 65% ก็คือใช้ story point นะครับใช้ story point ในปี 2013 เนี่ยปีก่อนหน้ารอบก่อนหน้าเนี่ยตัวที่ได้รับความนิยมสูงสุดเป็น expert judgment นะครับคือใช้ความรู้ของคนที่เป็น expert เนี่ยในการประมาณว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น story point หรือว่าวิธีการที่ได้มาจาก Agile Methodology เนี่ยก็ได้กลายมาเป็นวิธีการที่ ได้รับการยอมรับมากที่สุดแล้วนะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังพบว่า 87% นะครับของโปรเจกต์ที่มีการสอบถามเนี่ยครับเขามีการนำ non-functional requirement มาใช้ในการประเมิน ตัว requirement ด้วยว่าต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็น Agile หรือ Waterfall ก็มีการเอาตรงนี้มาคิดเหมือนกัน แล้วเขาก็พบว่าเครื่องมือนะฮะในส่วนของเครื่องมือเนี่ย ตัวเครื่องมือด้าน requirement engineering เนี่ย ถ้าเป็น Agile Project เนี่ยจะมีการใช้เครื่องมือเยอะกว่าแบบ Waterfall ประมาณ 1.5 เท่าเลยนะครับ เครื่องมือที่พบบ่อยก็จะเป็น Confluence Jira นะฮะก็จะเป็นทาง Atlassian เลยนะประมาณ 40% IBM Door 18% นะครับแล้วก็ Microsoft Office ทั้งหลายประมาณ 13% นะฮะนี่ก็จะเป็นแง่มุมต่างๆของ Requirement Engineering นะครับ สุดท้ายเนี่ยเขาก็ลงไปดูในรายละเอียดด้วยว่าถ้าเป็นบริษัทที่มีขนาดเล็กนะฮะบริษัทที่มีคนน้อยกว่า 100 คนเนี่ยมันมีตรง Requirement Engineering เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขาก็พบว่าวิธีการก็ หลากหลายแตกต่างมากเลยนะฮะแต่ว่าถ้ามีการใช้ Requirement Engineering แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีที่ค่อนข้างง่ายนะครับค่อนข้างง่ายแล้วก็มีความยืดหยุ่นใช้ง่ายๆนะเช่นใช้เครื่องมือในการ manage requirement แบบที่เป็น open source นะก็เพราะว่ามันถูกประหยัดงบอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ และนั่นก็เป็น ความเปลี่ยนแปลงของการทำ requirement engineering นะครับ ตั้งแต่ใน อดีตมาจนถึงปัจจุบันล่าสุดนะครับ เราก็จะเห็นว่าหลักๆเนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการพัฒนาซอฟต์แวร์มาเป็น Agile Methodology มากขึ้น แล้วก็ วิธีการเก็บ requirement เนี่ยก็จะเป็นการทำ brainstorming มากขึ้นนะรวมถึงมีการทำ estimation โดยการใช้ story point เป็นหลัก นะครับ วิธีการเก็บตัว requirement ก็ยังใช้เป็นภาษา natural language ปกติอยู่นะแล้วก็มีการใช้เครื่องมืออยู่บ้างในบางส่วน ก็เป็น EP ที่น่าสนใจสำหรับผมเลยทีเดียวนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ น่าสนใจกับผู้ฟังหลาย ๆ ท่านด้วยนะครับ ถ้าท่านใช้ requirement engineering แบบไหนนะครับ ลองดูว่าตรงตามที่เขาได้ survey มาหรือเปล่านะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ episode หน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตาม SE Corner สวัสดีครับ